กางแขน กวาดแขนมาชิดหูไหวไหมจ๊ะ เอาไม่ไหวเนาะคุณป้าทำท่านี้ได้ไหมเอามือข้างนี้นะข้างนี้ข้างนี้มาจับอย่างนี้ แล้วดึงขึ้นมาชิดหู ดึงขึ้นดึงขึ้นตัวตรงค่ะเอาแขนมาชิดหูอย่าเอาหูไปชิดแขนนะ
อืม
อ่ะ1 2 3 4 5ผ่อนลงผ่อนลงปวดไหมคะ
อืม
เอาไปถึงจุดที่ตึงๆนะตึงๆอ่ะขออีกทีหนึ่งขออีกทีนึง อึ๊บ1 2 3 4 5ผ่อนลงจะผ่อนลง อ่ะขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งฮึบ1 2 3 4 5นะโอเค ฉะนั้นท่าที่ให้ทำวันนี้นะเอาใหม่ก็คือท่านี้นะคะ1ท่าแขนตึงศอกตึงตัวตรงนะกวาดขึ้นมา ไปถึงตรงไหนตรงนั้นเลยค้างไว้1 2 3 4 5ลง ไม่เอาอย่างนี้นะไม่เอาอย่างนี้นะคะแขนตึงตัวตรงนะ โอเคไหม ถูกต้องค่ะเอาเท่าที่ไหวเลยไปถึงจุดที่ตึงๆค้างไว้นะ เวลาคุณหมอเขามาถามยกให้ดูก็ยกท่านี้ นะคะ ศอกตึงๆศอกตึงๆดีจ้ะ โอเค10 ถึง 15ค่ะมันล้าใช่ไหม ถ้าเริ่มล้าแล้วก็พักก่อนนะคะ
ปวดหัวไหล่ระบม ระบมหัวไหล่
ใช่เริ่มล้าก็พักนะอีกท่าหนึ่งก็คืออย่างนี้เอามือข้างนี้จับ ดึงมาชิดหูเลย แล้วหย่อนลงปึ๊บ นะ แล้วขึ้นใหม่1 2 3 4 5แล้วลงนะคะ10ครั้งเหมือนกันแต่ถ้าเกิดคุณป้าทำไป5ทีแล้วล้าพักนะเช่น5ครั้งแล้วล้าพักก่อนนะคะถ้าเราทำได้น้อยเราก็ทำให้ถี่ขึ้น เช่น5ทีเราอาจจะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนอะไรพวกนี้ค่ะหรือทำทุก3ชั่วโมงอะไรพวกนี้นะถ้าเราทำได้น้อยนะคะเนาะแต่ยังไงต้องขยับไม่ขยับเลยไหลติดนะโอเค2ท่าแล้วนะ1ข้างหน้า2ข้างๆคุณป้าเอามือแตะท้ายทอยไหวไหมคะ เอาแตะท้ายทอยไว้นะคะอ่ะหุบแขนหายใจออก กางแขนขนานลำตัวหายใจเข้าลึกๆเอาเท่าที่ไหวนะเท่าที่ไหวค่ะหายใจออกยาวๆ โอเคอ่ะกางแขนหายใจเข้าลึกๆๆๆๆปวดไหมคะเอาตึงๆนะเอาตึงๆอ่ะครั้งที่3หายใจออกยาวๆกางแขนหายใจเข้าลึกๆลึกๆดีมากค่ะ ขออีกทีนึงหายใจออก หายใจเข้าลึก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  โอเค10ทีเหมือนกันนะอันนี้ท่าที่3แล้วนะคะท่าที่3นะเช้ากลางวันเย็นนะโอเคอีกท่าหนึ่งคุณป้าจ๋าเอามือไขว้หลังไหวไหมคะอย่างนี้นะไขว้หลังนะใช้แขนข้างที่ไม่ได้ผ่านะคะช่วยจับและช่วยดันขึ้นอย่างนี้ เอาเท่าที่ไหวนะจ๊ะ ถึงจุดที่ตึงค้างไว้1 2 3 4 5ลงมาที่สะโพกใช่จ้ะแล้วช่วยกันดันขึ้นข้างนี้จับข้างนี้ดันขึ้น1 2 3 4 5ลงดีค่ะ โอเค อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งปึ๊บ ปวดไหมคะ ไม่ปวดตึงๆใช่ไหม ตึงๆเอาแค่แต่อาการตึงๆอย่างเงี้ยค่ะ นะ10 ครั้งเหมือนกัน4ท่าแล้วนะ ยกข้างหน้าแขนตึงกางแขนข้างๆนะคะเนาะแตะท้ายทอยนะหายใจออก หายใจเข้า เนาะแล้วก็ฝึกไขว้หลัง นะคะ แล้วยืดตัวตรง นะอันนี้กางออกได้อีกไหมข้างๆใช่จ้ะ หายใจออก นี่ก็จะได้เรื่องปอดด้วยนะคะหายใจเข้าลึกๆดีค่ะ หายใจออก หายใจเข้าลึกๆโอเคโอเคนะท่าละ10 ทีนะ4ท่านี้ก่อนนะคะนะจำได้เนาะ ท่าหมุนไหล่พวกนี้ไม่ต้องแล้วนะ หมุนไหล่ยักไหล่เมื่อวานนะคะมุมมันไม่ได้แล้วเอาท่าพวกนี้ไปเลยนะคุณป้า1
ขอแอบมาดูได้สุดไหม
ได้เลยค่ะยังค่ะได้ประมาณ120ยกให้คุณหมอดู1ทีคุณป้าแขนตึงๆศอกตึงๆยกสูงเลย
ได้สุด ได้ประมาณนั้น
ใช่
ไม่เป็นไรคุณป้าเดี๋ยวบอกคุณหมอให้ไอสายระบายก็เริ่มออกน้อยแล้วประมาณวันละ50-60
<laughs>
ซีซี ได้แต่ว่าส่วนมากเขาจะเอาน้อยกว่า30 ซีซีแบบน้อยๆเลยเดี๋ยวบอก